สวัสดีครับพบกับผม Sport Day by BN ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการแสดงความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอาเซียน หลังจากที่สาววอลเลย์บอลไทยทำผลงานได้สุดยอด เอาชนะทีมอันดับ 5 ของโลกอย่างเซอร์เบียได้ ซึ่งผมนำเอาความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์และเวียดนามบางส่วนที่คัดสรรมา ให้ทุกท่านได้ฟังดังนี้ครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์จะเอาชนะพวกเขาได้อย่างไร ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ในเวลานี้ หากพวกเขาสามารถเอาชนะบัลแกเรียและเซอร์เบียได้ ในลีกอันทรงเกียรตินี้ ความฝันของเหรียญทองคัมแบ็กซีเกมที่เข้าใจยากอยู่ไกลเกินเอื้อม แม้แต่การเข้าร่วม VNL ก็เป็นความฝันของทีมชาติเราที่อาจไม่เป็นจริง ประเทศไทยลงทุนอย่างมากในการปรับปรุง และเข้าร่วมทีมชาติของพวกเขาในการแข่งขันวอลเลย์บอลที่สูงขึ้น ผมใจมากสำหรับความสำเร็จของพวกเขา ฉันหวังว่าพวกเขาจะยังคงเซอร์ไพรส์ผู้เข้าร่วม VNL ที่เหลือต่อไป ความคิดเห็นจากชาวเวียดนามนะครับ ฉันมาจากเวียดนาม และเป็นแฟนวอลเลย์บอลไทยตั้งแต่ VNL 2019 โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฉันรักชัชชุออน เธอเก่งมาก วันนี้วอลเลย์บอลไทยทำได้ดีมากในวันนี้ ยินดีด้วย และยังมีความคิดเห็นของชาวไต้หวันที่แสดงความคิดเห็นว่า เกมที่ควรค่าแก่การดูซ้ำ 500 ครั้งอย่างแน่นอน ผู้เล่นทุกคนทุ่มสุดตัว และร่วมกันสร้างช่วงเวลามหัศจรรย์ ด้วยสไตล์ไทยที่น่าหลงใหลสำหรับทีมไทยไม่ว่าจะเป็น Legendary 7 หรือชินนิ่งรุ่นใหม่ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เห็นพวกเขาในรอบชิงชนะเลิศ เป็นความคิดเห็นของเพื่อนเอเชียที่แสดงความคิดเห็นกันอย่างสุดซึ้ง โดยผมคิดว่าสาวไทยจะยังมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกมากมาย หลังจากที่พวกเขากุมความมั่นใจเต็ม 100% สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ